โอเคครับผมก็สวัสดีกัน
โอ้ทุโด
สวัสดีครับแม่สีตัง
สวัสดีนะคะ
คือวันนี้นะครับผมไปได้อุปกรณ์มาใหม่คือแม่งเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่า
กูเจออะไรแล้ว
ไม่กูพูดอยู่ไงประเด็นน่ะ
โอเคโอเคอ่ะโอเคโอเคอ่ะ
คือผมไปได้เครื่องนี้มามันคือเครื่องอะไรครับคุณไอซ์มานี่ไอไอซ์มานี่
เครื่องตรวจโลหะ
คือวันนี้นะครับผมเรามาล่าสมบัติกันคือเนี่ยมันเป็นเครื่องแบบตรวจจับโลหะมันจะลึกเป็นสักประมาณสองคืบได้มั้งอันนี้มันสามารถจับโลหะจับเป็นทองได้จับเป็นของโลหะ
เงิน เงินได้ไหมสีเงินน่ะ เงินน่ะเนี่ยเงินแบบเนี้ยเงินน่ะโอ้ยเข้าใจไหมน่ะ
คือเนี่ยเครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องที่ผมผมได้ทดลองมาแล้วนะว่ามันสามารถลึกได้ประมาณคืบสองคืบประมาณนี้คือมันตรวจเจอจริงๆนะมันตรวจ ผมว่านักรบของผมทั้งสองคนผมว่าจัดการเลยแล้วกัน
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
มึงนี่มันต้องการนักหนา
ล่าหาสมบัตินะครับว่าใครจะ
อะไรเดี๋ยว ผมถามผมว่าพี่ตีใส่วิกนี่เพื่อเพื่ออะไร
เป็นนักรบให้ผม
ไม่มีไม่มีอะไรยุคเก่านะเข้าใจเลยไม่มีร้านตัดผมเข้าใจเข้าใจเอาไปต่อ
ไม่ผมเป็นไอ้จุลศิษย์เวิร์อะ ผมเป็นแบบว่าผู้การนะนะ
ผมขอเปลี่ยนตรงผมแล้วกันผมตัด
เอาแยะ
ผมขอตัดผมก่อนแป๊บนึงโอเคละโล่งขึ้นเยอะเลย
อุ้ยยอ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 ย
<laughs> ล้อเลียนไอ้ที่ไอ้ชอบล้อเลียนคนอื่น
ชอบในผลงาน
ทำไงนะ
โอ้ยยอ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 ย
มาล่าหาสมบัตินะครับว่าใครจะเจอคืออันเนี้ยเคยเห็นว่าที่เขาตรวจกันอะที่ดูใน YouTube นะตรวจเจอเนี่ยเขาตรวจแบบพวกพระได้พระกันนะแบบพระ พระ
พระเป็นองค์เลยนะ
เออพระโลอะ ไม่พระเป็นนะเนี่ยเออพระ
พระเป็นองค์พระเป็นเหรียญ
เออพระนั่นน่ะพระอะไรอ่ะ
อ้าว
เอ้าอะไรอ่ะ
เออ
เอ้าม่วงงงไหม ไปเดี๋ยวเราไปล่าหาสมบัติกันเนี่ยทุกคนว่าเรา
มันมีเสียงเอง
มาครับทุกคน ไปไปล่าหาสมบัติกัน ว่า
เท่เลยอ่ะ
เฟี้ยวป่าวะมันเท่อยู่นะ
มาจากโลกอนาคตอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวทุกคนชอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปหาว่าอย่างน้อยอ่ะกูหวังเลยอ่ะ ทองอ่ะสามบาทให้กูอ่ะ เอ้าเราอย่าไปหวังเยอะนะเราไปล่าหาสมบัติกันว่าวันนี้เราจะเจออะไร
สวัสดี
ก็ตอนนี้นะนะฉันนะมาถึงที่แล้วนะ
เออ
ก็คือฉันนะขับรถไปกลับนะนะเกือบร้อยกิโลไอ้นี่ชวนไปขับไปกลับหนึ่งร้อยกิโลกว่าเพื่อที่จะมาเออว่ะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูสรุปแล้วมันพาไปไหนรู้ไหมพาไปอุทยานน่ะ
แล้วก็เข้าไม่ได้
มึงคิดว่าเขา ต่อยเขาได้ก็ตรวจไม่ได้หรอกเขาจะด่าหน้าให้นี่สรุปแล้วไม่พ้นบ้านกูอยู่ดีอะ ทุกคนจำมุมนี้ได้ไหมครับมุมตกปลาต้องมีใครสักคลิปนึงแหละเดี๋ยวเรามาเริ่มคือมันจะจับเออเขาเรียกอะไร
โลหะ
เหล็กโลหะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้อันอันนี้นะเหล็ก
ช้อนนี่ช้อน
เออช้อนช้อนนี่
อลูมิเนียม
อันนี้ฝาเบียร์ เห็นไหมมันมันตีจริงๆนะอันนี้คือเราเอาช้อนมาขุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขุดคือตรงนี้มันเป็นที่แบบเขาเก่าแก่เนาะ
อืม
เป็นที่แบบเก่าแก่ว่ามันต้องมีอ่ะมาเริ่ม มาคือถ้ามันมีเสียงตื้อเตรียมขุดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรวะ
ฝาเบียร์
โอ้ยเอ้ย
ฝาโซดา
แม่งฝา
ส่วนมากคนสมัยก่อนก็น่าจะฮิตเบียร์กันนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้
อะไรอ่ะ
อุ้ยมันเป็นดินอะ
ตรงนี้ประมาณนี้
นี่เลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงอะ
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เก้าอี้เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โหเหล็กเหรออ๋อเหล็ก
เหล็กเด็กช่าง เหล็กของเด็กช่าง
ซาบาต้า
โอ้โหแถวนี้มันเป็นวิไลเก่ากูลืมบอก
อ้าวใช่เหรอ
เออ
โหใหญ่นะน่ะ
โอ้โห โอ้โห
เหล็กเหมือนเหล็กโครงฝ้าเลยแบบ
ใช่เหรอเหล็กอะไรอ่ะ
เหล็กโครงฝ้า
ว่าเรากองไว้สิ่งที่เราได้มา มันต้องมีค่าบ้างหรอวะเชื่อกูดิยังไม่ได้ไม่ได้กันสี่ห้าแสนน่ะ เป็นไงล่ะห้าร้อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่ไหม นี่นะตรงนี้นะเท่าเท่าที่กูแบบเท่าที่กูรู้มานะคือตรงเนี้ย
แบบจิตมันได้ใช่ไหม
เป็นแหล่งน้ำที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้มาล้างถ้วยล้างไหแถวเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น
อีกแล้วอีกแล้ว
ได้ไหมล่ะอาจารย์
อย่าบอกนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยให้ทุกคนกดไลค์ผมเอางี้ให้ทุกคนเม้นว่าสถานที่ไหนแม่งเขาให้เข้าวะกูอยากจะไปสำรวจจริงๆนะ
เนี่ยตรงน้ำก็หาได้นะคิดถ้าเกิดคลิปนี้ผลตอบรับดีก็ลองหาแม่เหล็กเลย
เอางี้ดีกว่าถ้าคลิปเนี่ยคนดูชอบนะเดี๋ยวผมจะไปลงทุนซื้อแม่เหล็กอะแม่เหล็กแรงสูงที่มันแบบโยนลงน้ำไปอะเออถ้าคนดูชอบนะผมผมจะไปซื้อมานะซื้อที่ไหนวะร้านขายของเก่าเหรอ
สั่งเอาขึ้นเคอรี่แล้วดูดกระบะเขาเอาเอาไม่ออก
เฮ้ย เจอแล้ว
อะไรอ่ะ
เรื่องชิมแปนซีว่าตรงนี้แม่งไม่ work ว่ะให้ทุกคนคอมเมนต์นี่ว่าตรงไหนแม่งถึงจะ work วะ
แถวเนี้ยมันดังไม่หยุดเลย
เฮ้ยนี่ นี่เลย นี่ พวกแบบเคี่ยนทากอะ
โอ้ย
แทงอะ
โอ้แบบ
แทงทากอะตัวทากอะ
เฮ้ยมีมีสัตว์ด้วยบามสัตว์บนต้นไม้
ไหน
ลองตรวจในเครื่องตรวจดู
เฮ้ยตัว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  นี่เจอแล้วครับ
ใครก็มาวัดติดไว้กับต้นไม้
หาต่อไอ้ย้ายหาเลยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe เดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกันมันต้องมีสักอย่างแหละวะที่มันแบบเป็นของเก่าแก่จริงๆอะ
โอ้ยกูรำคาญก็เพราะผมนี่แหละมองอะไรก็ไม่เห็นเลย
จิตใจกูว่าจิตใจเป็นนักรบอยู่แล้ว ผมว่านะไอ้ไอ้เนี่ยมันน่าจะชอบนักรบจริงๆว่ะผมว่าให้มันไปดูนี่ดีกว่า ก็ใครที่อยากเป็นนักรบนะไม่ต้องไปแต่งตัวอะไรให้มันยุ่งยากเพียงแค่ทุกคนเข้าไปที่ LINEWEBTOON ไอ้ไอ้อยากเป็นนักรบผมแนะนำเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆในตอนนี้เลยคือเรื่องเกิดใหม่นักรบพันธุ์ระห่ำก็เป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆก็ตัวละครหลักๆเลยในการ์ตูนเรื่องนี้ก็มี เซเฟอร์นะครับผมแล้วก็ทาทารอนนะครับผมแล้วก็เหล่าเทพอีกมากมายเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยชื่อว่าเมอร์เซเดสนะครับผมเป็นตัวละครผู้หญิงคือในเรื่องเนี่ยมีตัวละครหลากหลายมากๆเลยแต่ผมก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟังคือเว็บตูนแนวแอคชั่นแฟนตาซีเกิดใหม่ที่ดีที่สุดตลอดกาลแม้ผู้มอบให้คือเทพเจ้าที่น่าสะอิดสะเอียนแต่โอกาสก็คือโอกาสก็มันบอกว่าอยากตายงั้นก็ต้องจัดให้มันหน่อยแม้ว่าการต่อสู้กับเทพปีศาจจะลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของมนุษยชาติอย่างเซเฟอร์ได้รับโอกาสจากเหล่าทวยเทพให้ย้อนเวลากลับไปเกิดใหม่เมื่อสิบปีก่อนเทพปีศาจช่วงชิงทุกอย่างไปจากมนุษย์ส่วนเทพเจ้าก็ปฏิบัติกับมนุษย์เหมือนเป็นของเล่นครั้งนี้แหละข้าจะเป็นคนตัดคอพวกเจ้าเองนี่เลยโลกนี้ถึงการพิบัติแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วที่พวกเราพ่ายแพ้ในสงครามกับเผ่าปีศาจมวลมนุษย์ส่วนใหญ่ถูกสังหารโหดส่วนคนที่เหลือรอดอยู่ก็ถูกทำลายสติสัมปชัญญะกลายเป็นร่างสิงสู่ที่ใช้ให้กำเนิด monster คือแบบมันมีเนื้อหาและ detail ค่อนข้างเยอะภาพเนี่ยคือแบบสวยมากนะคือมันแบบมี detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆต้องไปดูอ่ะผมเล่าให้ฟังแค่นี้พอแล้วกันก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปแบบไปอ่านดูมันสนุกมากๆนะแล้วมันแบบฝึกแบบภาษาของเราด้วยนะครับผมนะคือแล้วมันจะมีคำบางคำที่แบบว่าเราไม่เคยได้ยินนะแต่เราอ่านได้จากการ์ตูนเนี่ยได้ฝึกภาษาในการอ่านในการพูดแล้วก็พวก character ตัวละครต่างๆนี่ก็แบบว่าสุดยอดเขาก็มี character อะไรของเขาไปอยากให้เพื่อนๆลองไปโหลดดูใน LINE WEBTOON นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยใครแบบชอบ feel นักรบแบบผมเนี่ยแบบไอซ์เนี่ยก็นี่เลยนะครับไม่ต้องไปแต่งตัวไม่ต้องไปอะไรให้มันแบบยุ่งยากที่เดียวนะครับใน LINE WEBTOON อะไรอ่ะ
ฟัง
ไอ้เจ๋ของเล่นมังกรพังแล้วไม่มีวี่แววเลยวะเฮ้ยมามามาแล้วอายุสิบแปดจะยี่สิบแล้ว
นี่ขุดได้ขุดได้ขุดได้
อายุจะยี่สิบแล้วมาขุดดินมันต้องมีอยากได้ของโบราณเนี่ยจริงๆเลยวัดเขาให้เข้าบ่วะเจ้าวาดด่าเหี้ยเข้าไปทำลายหาสมบัติครับหลวงตาหามึงในวัดนะฟาดนี่ทีนี้ไม่ไหวไหวแค่เยี่ยวเจ็ดกระเจียวหลงนะคอมนะคอมอ๋อไปจาน
อืม
มันยังยืนยันน่ะ
มันยังอยู่นะ
มันยังยืนยันน่ะ
เครื่องไม่พังนะ ก็พูดเฉย
ไม่ใช่อย่างนั้นตีตีตรงแถวนี้
มันไม่ไม่มีอ่ะ
มีเนี่ยมันยังยืนยันกูมันต้องเจอดิ
แล้วดินโคตรแข็งเลยฮัลโหลครับผมเจอสมบัติครับแต่ผมขุดไม่ได้อ่ะรถแม็คโครมาหนึ่งคันครับโอเคครับโอเคครับเขาสนับสนุนอีกเก้าคันเป็นสิบคัน
เก้าคันเลยเหรอ
<laughs> เออ
บอกเขาเอาช้อนดีกว่า <laughs> ขอช้อนใหม่สักแพ็คหนึ่งนะโอเคทุกคนถือว่ามันเป็นท่อนไม้แล้วกันตีไว้มันคือท่อนไม้เหล็กแล้วกันเนาะ
เจ๋งว่ะ
เพราะมันนานไงอาจเป็นไปได้นะท่อนไม้เหล็กเนี่ย มันทำอะไรมันคืออะไร
เครื่องตรวจหาสมบัติ
เอาดิ
ใช่แต่มาตรวจยังไงไม่รู้เอ้าไม่ใช่อย่างนั้น
เปลี่ยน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  มันต้องเจอเหรอเว้ย เฮ้ย
ลองคุณตรวจได้จริงลองเอาช้อนเนี่ยขอช้อนหน่อย
เฮ้ย
ไม่น่าไปซื้อเครื่องนี้เลยนะ
มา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  เฮ้ย กูเจอแล้วกูเจอแหล่งสมบัติแล้ว นี่ไงอ่ะ
โอ้กองขยะชัดๆ โอ้ใครขี้แล้วก็แขวนไว้วะน่ะ ไปเถอะ
ว่าเราย้ายเถอะ
ไปเถอะคนขี้แล้วแขวนไหม
ใช่เหรอ
เนี่ย เอางี้ดีป่ะ ไหนๆเราก็เป็นคนกันแล้วเข้าวัดไหม
มึงจะบ้าเหรอพี่
ไปทำบุญ
เขามีอ่ะอ่ะ
อ้าวอ้าวคนเฮี้ยก็ไปทำบุญอ้าวอ้าว
กูก็นึกว่ามึงจะพูด
อ้าวมันจะไปไหนของมันอ้าว
นึกว่ามึงจะไปขุดกูจะเตือนว่าในงานมีงานศพนะ
อุบาปกรรมไม่เอาหรอก
มาทำอะไรรูปหล่อ
ผมมาหาสมบัติครับ
ห้ามห้าม
เดี๋ยวกูตีด้ามจ่ายฮือฮือฮือ
อย่าตกงานไหม
โอเคครับทุกคนคือวันนี้แม่ง อี พี หนึ่งอะ อี พี หนึ่งแม่งคือแบบ
ตั้งชื่อตั้งชื่อรายการด้วยรายการอะไรเนี่ยล่าสมบัติเหรอ
เอ่อคลิปเนี่ยคอนเทนต์เนี่ย สิ่งที่เราหมายปองไว้กับ อี พี นี้เลยนะหนึ่งเลยของโบราณจริงๆอ่ะที่ไปตรวจแล้วมันเป็นของโบราณจริงๆอ่ะ
จะหาได้จากที่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวให้คนดูเม้นว่าแถวไหนมันไปหาได้อ่ะ
มึงว่ามันมีกลุ่มไหมกลุ่มใน Facebook อ่ะ
มีใกล้คนขายเนี่ยเขาเคยมาประจันตคามเจอพระเหรียญไปหาในแถวน้ำตกเจอพระเหรียญ อี พี แรกแล้วกันทุกคน
ของเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าล่ะแบบลงน้ำได้
ก็ feel feel นี้แหละเออเขาไม่ได้เอาลงน้ำก็ถูตามโขดหินตรงดินอ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์
อ๋อขอบขอบ
subscribe ด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับทุกคนคือถ้าทุกคนชอบนะก็กดไลค์เยอะๆคอมเมนต์เนาะเจอกันครับบ๊ายบายฝันดี see you ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปศึกษาให้มากกว่านี้ว่า
เออเรามาศึกษาวิธีการปรับ
ผมจะไปศึกษาเออว่ามันแบบใช้ยังไงแบบให้ดีกว่านี้แต่วันนี้คือสิ่งที่เราเจอก็คือเป็น
ประสิทธิภาพสูงที่สุด
เป็นเหล็กอะไรอะเหล็กแหลมๆอะแล้วก็เป็นเหล็กฝ้า แล้วก็ฝาเบียร์ เดี๋ยวที่อะไรกันแถวนี้วะ ไปเจอกัน